เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อน เจ้ามาลืมคนที่เคยนอนริมทุ่ง โผบินลงกินเมืองกรุง เจ้าเอ๋ยอย่ายุ่งจนลืมทุ่งรวงทอง ไปหลงอาหารจานใหม่ ปล่อยตัวปล่อยใจให้ละเลิงลอยล่อง ทิ้งคู่ที่เคยเคียงคอง แม่เอ๋ยอย่าลองระวังจะท้องกลับมา เสียดายแต่สีที่เคยสดใส จะกำจะกายคล้ายสีอีกา เสียดายปีกหางที่บินทลา เจ้าเอ๋ยจะถูกคนเย้ยอาย แม่นกขมิ้นเหลืองอ่อน โปรดจงบินจรโยนหวนคืนนาไร แม้นเจ้าจะตมเพียงใด พี่นี้อภัยให้เจ้าหวนกลับคืนมา เสียดายแต่สีที่เคยสดใส จะกำจะกายคล้ายสีอีกา เสียดายปีกหางที่บินทลา เจ้าเอ๋ยจะถูกคนเย้ยอาย แม่นกขมิ้นเหลืองอ่อน โปรดจงบินจรย้อนหวนคืนนาไร แม้นเจ้าจะตมเพียงใด พี่นี้อภัยถ้าเจ้าหวนกลับคืนมา เดี๋ยวไปตามลูกหมีก่อนลูกหมีหายไปไหน ลูกหมีหายไปไหน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อยู่นี่เอง ไปเข้าบ้าน เดี๋ยว เข้าบ้านค่ะ เปาเปามาหาแม่มาเปา เปาเปา เปา ลูกหมีอย่าทำเปานะ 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 โอ้โห โอ้โห อันแน่อย่าแก่อย่าเก่งลูกอย่าเก่ง อย่าเก่งครับ อย่าเก่งครับ ลูกหมี บ้านหนูอยู่ไหน บ้านหนูอยู่ไหน ฮะ บ้านหนูอยู่ไหน แหมหางพองใช่นะหางพองใช่นะ หืม ไปเลยเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย ห่วงเหลือเกิน ห่วงบ้านเหลือเกิน มา ปะ เป่าไปแล้วเป่าเป่าไปแล้วลูก ไปเข้าบ้านเร็ว ดู นกเหยี่ยวมา เร็ว อย่าดื้ออย่าดื้อหนูว่าดื้อ แม่บอกให้ออกมา เป่าเป่า เป่าเป่า เป่าเป่าเอ้ย เป่าเป่ามานี่แล้วลูกหมีมันดื้อแล้ว เป่าเป่า เป่าเป่าเอ้ย ไปแล้วไปตามเป่าเป่าดีกว่า ลูกหมีมันนอนเปแล้ว ลูกหมีมันนอนเปแล้ว โอ้ยเป็นหวัด ไปแล้วลูกหมีนอนเปแล้ว ลมไม่กระดิกเลย ลมไม่กระดิกเลยนะคะ เขาทำอะไรกัน หื Google เขาทำอะไรกัน ฮะ เขาทำอะไรกัน ดูดิ มันร้อนมากเลยเนี่ย ขอโทษค่ะ เป็นหวัด Google จะนอนเปลเหรอ ไปดูสิเขาทำอะไร มานี่ก่อน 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 เร็ว อย่าไปอย่าไป อย่าไป นี่ กูเกิล มาอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้ลมเย็น ตรงนี้ลมเย็นเนาะ เย็นไหม ว้าว ลูกน้องตาม เร็ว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  มาตรงนี้ลมเย็นหน่อย Google นั่งตรงนี้ลมเย็น Google นั่งตรงนี้ลมเย็นเนาะ อ้าวพอแม่มาแล้วหนูก็จะไปทำไมล่ะ ตรงนี้เย็นมาก เขาเล่นตัวเล่นตัว เย็นนี้ไม่ต้องไปทุ่งนากับแม่เลย กลับบ้านแล้ว ลุงน้องตามเป็นแถว หนูมาทำไมกันล่ะลูก ฮะ มาทำไมกัน ตามกลับมาทำไม หืม ทำไมไม่ไป เฮ้ยครูเกิล แดดดีมาก อะไรลูกอะไรลูก ร้องทำไม หืม ร้องทำไม ไม่เข้าไปเข้าไปทำไมล่ะ เข้าไปแล้วออกได้ไหม หืม ออกได้ไหม ออกมา ดีนะว่าท่อตรงนู้นมันไม่นี่ หนูออกมา เอาไม้แหย่เลย เกิ้ลดูน้องนี่น้องเข้าไปในท่อเนี่ย น้องเข้าไปในท่อแล้วดูน้องเนี่ย ทำไง ถามที่น้องเข้าไปทำไม หืม น้องเข้าไปทำไม ออกมาลูก ออกมา หาเรื่องให้แม่แล้วไงหาเรื่องให้แม่แล้วไง หืม เร็วๆเข้า ถ้าไม่ออกก็อยู่อย่างนั้นแหละ ออกมาลูกมา ค่ะ คลิปนี้นะคะ น้องแมวติดอยู่ในท่อนะคะ แต่ว่ามันไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวปุ๊กเอาแมวออกก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ